สวัสดีพี่น้อง มา มาพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเมนูนะคะ อีสานในต่างแดนนะคะ แซ่บสไตล์ Bai Buriram มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เมนูไหนจะแซ่บเท่าเมนูส้มตำล่ะพี่น้อง ส้มตำเด้อ ส้มตำนะคะพี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น เฮ้ย มา กินแบบนี้เลยพี่น้อง บ่กินซ้อนดอก กินมือนี่แหละพี่น้อง ตำซั่วเด้อ ตำซั่ว ใส่แล้วเด้ ใส่ขนมจีนแล้วเด้พี่น้อง แต่ก็ใส่ขนมจีนบ่หลาย แซ่บ อร่อยมาก ไก่อบพี่น้อง ไก่อบ โรสชิคเก้นนะคะเพื่อน มาฮ้อนๆ แซ่บนี่ ส้มตำร้อนๆ อร่อย ไส้กรอก ไส้กรอกฝรั่ง อร่อยมาก พี่น้อง กินหยังก็บ่แซ่บคืออาหารอีสานดอกพี่น้อง เจ้าไปอยู่หม่องใดเจ้าก็สิคิดฮอดอีสาน อาหารอีสานพี่น้อง ข้อยเป็นคนอีสาน ข้อยเป็นลูกอีสานพี่น้อง จั่งใดข้อยก็กินแบบนี้ ข้อยมักกินมือเด้อเจ้า เดี๋ยวอย่าสิหาว่าบ่กินช้อนส้อมนะฮะเพื่อน ข้อยมักกินแบบนี้แหละ กินมือเนี่ย มันแซ่บ พี่น้อง ผักกระถิน ใส่กับไก่นะ ซอยไปเลยนะ อร่อย แซ่บมาก แบบนี้ ไก่แซ่บ ไก่ต้องกินร้อนๆ นะคะทุกคน ต้องกินร้อนๆ เด้อ หมู่เจ้าอิจฉาข่อยบ่เนี่ย ข่อยกิน อร่อย มันแซ่บโพด อร่อย อร่อยมาก โรสชิคเก้น ไก่อบนะคะ ไก่อบ ไก่ต้องกินกับส้มตำนะ เข้ากัน เข้ากันเด้พี่น้อง กินหยังก็บ่แซ่บเท่าอันนี้หรอก อาหารอีสานพี่น้อง ไปอยู่ไสก็กินคือเก่าแหละพี่น้อง